នឹងក្នុងការរឿងងាលបាកបសាននិងទេស្តាមូលអេលូនៅបានពេញហាត់មួយចេញពីបនៅស្ដាប់រួងកាញ់តែងក្លែងកនត្រចាត់វ៉ាកបសាគីវិទ្យាអំពីលូឆ្លឺប្រចាដា តាមរយៈ
ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา โลกได้เผชิญกับอาชญากรรมรูปแบบใหม่ ที่ใหญ่กว่าแก๊งยาเสพติด และซับซ้อนกว่าอาชญากรรมข้ามชาติยุคใด มันคือเครือข่ายสแกมออนไลน์ ที่โยงใยอยู่ในพื้นที่สามเหลี่ยมมืดของกัมพูชา เมียนมา ลาว และขยายผลไปทั่วเอเชีย ณ มุมหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีผู้ได้รับความเดือดร้อนมากมาย ไม่ใช่เพียงเพราะเงินหายไปจากบัญชี แต่เพราะชีวิตของผู้คนจำนวนมาก ถูกดึงเข้าไปในวงจรความโหดร้ายโดยไม่ตั้งใจ นี่คือเรื่องราวของประเทศที่น่าเห็นใจที่สุดในภูมิภาค ประเทศที่แบกรับความเสียหายอย่างสาหัส ทั้งด้านเศรษฐกิจ มนุษย์ และศักดิ์ศรีของรัฐ ประเทศไทย ผู้เสียหายที่รับผลกระทบโดยตรงที่สุด ประเทศแรกที่โลกต้องกล่าวถึงคือประเทศไทย ดินแดนที่ผู้คนกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนกำลังต้องเผชิญกับการหลอกลวงที่ซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย
อ๋อข้างหน้าเป็นด่านเก็บเงิน
หนึ่ง คนไทยถูกหลอกมากที่สุดในอาเซียน ในรอบไม่กี่ปีที่ผ่านมา เอกสารสถิติของตำรวจไซเบอร์ชี้ชัดว่า
ด่านแรกห้าสิบห้า
ผู้เสียหายส่วนใหญ่ในภูมิภาคนี้คือ
คือการรับก๊าซมาจากทางเข้า
คนไทย
ด่านที่สองยี่สิบเก้าบาท
ตั้งแต่แชร์ลูกโซ่ หลอกลงทุนคริปโต ปลอมเป็นตำรวจ ตัดต่อใบจับกุม และระบบฟอกเงินออนไลน์ เงินหลายแสนล้านบาทไหลออกจากกระเป๋าคนไทยเข้าสู่เครือข่ายมืด สอง คนไทยจำนวนมากถูกล่อลวงไปทำงานในคอมพาวสแกม
อะไรเอ่ยด่านนี้
คนไทยหลายร้อยคนถูกล่อเข้าไปในกัมพูชาและเมียนมา เพื่อทำงานในศูนย์สแกม หลายคนถูกยึดพาสปอร์ต ทำร้ายร่างกาย
ช่องที่สองนะครับ
กักขัง บางคนไม่เคยได้กลับบ้านอีกเลย
ด่านนี้ไม่รู้ว่าคือด่านอะไร
สาม ไทยต้องใช้กำลังตำรวจ เอ เอ็ม แอล โอ กองปราบ อินเตอร์โปลมากที่สุดในภูมิภาค ทรัพยากรของรัฐจำนวนมหาศาลถูกทุ่มลงไปเพื่อตามจับ เพื่อบุกทลาย เพื่อประสานงานกับหลายประเทศ และเพื่อพยายามนำพาลูกหลานคนไทยกลับมาให้ได้ จึงไม่แปลกถ้าจะบอกว่าไทยคือผู้เดือดร้อนที่สุดในอาเซียน จีน ประเทศใหญ่ที่มีประชากรตกเป็นเหยื่อมากที่สุดในโลก อีกประเทศที่โลกเห็นใจไม่แพ้ไทย คือ จีน ประเทศนี้มีเหยื่อชาวจีนมีจำนวนมากที่สุด ตลาดสแกมข้ามชาติ หากแบ่งตามจำนวนเหยื่อรวมทั้งหมด ประเทศจีนคืออันดับหนึ่งของโลก เพราะโครงสร้างของสแกมออนไลน์จำนวนมาก ถูกออกแบบให้พูดภาษาจีน เล็งเป้าคนจีนสูงอายุ และใช้ผลตอบแทนแบบง่ายๆจูงใจ เงินที่สูญหายมากกว่า หนึ่งแสนล้านหยวน หลายคดีในจีนสูญเงินระดับหมื่นล้านหยวนต่อปี คิดเป็นเทียบเท่างบประมาณเมืองใหญ่ทั้งเมือง สอง ชาวจีนเองก็ถูกล่อไปทำงานในคอมพาวด์ไม่ใช่แค่คนไทย คนจีนจำนวนมากถูกหลอกไปเป็นสแกมเมอร์ในกัมพูชาเมียนมา และถูกกักขังเหมือนแรงงานทาสเช่นกัน ความเจ็บปวดของประเทศใหญ่ก็ใหญ่ไม่แพ้กัน มาเลเซีย สิงคโปร์ ไต้หวัน ผู้เสียหายระดับภูมิภาค หนึ่ง ถูกหลอกเป็นเหยื่อ พลเมืองของสามประเทศนี้โดยเฉพาะนักธุรกิจ ผู้สูงอายุ นักลงทุนรายย่อย มักตกเป็นเป้าหมายของสแกมลงทุนกำไรเร็วมากที่สุด สอง ถูกล่อลวงไปเป็นแรงงานสแกม หลายร้อยคนจากมาเลเซีย สิงคโปร์ และไต้หวัน ถูกล่อเข้าศูนย์สแกมในเมียนมา ลาว และกัมพูชา บางรายต้องให้ครอบครัวขายบ้านเพื่อจ่ายค่าไถ่ตัว นี่คือความเจ็บปวดที่คนทั่วเอเชียกำลังเผชิญร่วมกัน กัมพูชา ดินแดนที่ประชาชนกลายเป็นเหยื่อเงียบของระบบอิทธิพล กัมพูชาถูกมองว่าเป็นต้นทางของปัญหา เพราะมีผู้มีอิทธิพลเชื่อมโยงสแกมจำนวนมาก แต่หากมองลึกลงไป หนึ่ง ประชาชนกัมพูชาทั่วไปไม่ได้เกี่ยวข้องเลย ชาวบ้านธรรมดาในปอยเปตและสีหนุวิลต้องอยู่ท่ามกลางเมืองมืดที่เต็มไปด้วยเงินผิดกฎหมาย อาชญากรรม การทุจริต และแรงงานต่างชาติจำนวนมาก สอง ภาพลักษณ์ประเทศเสียหาย แม้คนที่เกี่ยวข้องจริงๆ มีจำนวนไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ชื่อของประเทศถูกลากเข้าสู่เวทีโลกในฐานะแหล่งสแกมใหญ่ที่สุดในอาเซียน สาม แรงงานกัมพูชาจำนวนพันคนก็เป็นเหยื่อในค่ายสแกมเช่นกัน ไม่ใช่มีแต่คนไทยหรือคนจีน แรงงานกัมพูชาต่างหากที่เป็นคนถูกบังคับใช้แรงงานเป็นจำนวนมากในคอมพาวด์เพราะถูกหลอกมาจากชนบทที่ยากจน พวกเขาจึงเป็นเหยื่อเงียบที่โลกมองไม่เห็น เมียนมา ลาว แผ่นดินที่ถูกใช้เป็นฐานของกลุ่มอาชญากร สองประเทศนี้ไม่ได้เป็นผู้ลงมือ แต่เป็นดินแดนที่ถูกใช้เป็นฐานเพราะขาดเสถียรภาพ เมียนมา รัฐอ่อนแอจากสงครามกลางเมือง เขตชายแดนถูกกองกำลังกึ่งทหารควบคุม กลุ่มอาชญากรเช่าพื้นที่ตั้งศูนย์สแกมได้ง่ายมาก ลาว พื้นที่เศรษฐกิจพิเศษบางแห่งมีช่องโหว่ ใช้เงินทุนต่างชาติในรูปแบบสีเทา มีคอมพาวด์ใหญ่หลายแห่งตั้งอยู่ริมโขง ประชาชนเมียนมาและลาวจำนวนมากก็เสียอิสรภาพและความปลอดภัยเหมือนกัน บทสรุปสุดท้าย ประเทศที่น่าเห็นใจที่สุด เมื่อมองภาพรวมของอาเซียนและเอเชียทั้งหมด ผู้ที่เจ็บปวดที่สุดมีหลายกลุ่ม อันดับหนึ่ง ประเทศไทย เพราะประชาชนได้รับผลกระทบมากที่สุดทั้งด้านเงินและชีวิต อันดับสอง จีน จำนวนเหยื่อและความเสียหายทางเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก อันดับสาม มาเลเซีย สิงคโปร์ ไต้หวัน ผู้คนจำนวนมากถูกหลอกให้ทำงานหรือตกเป็นเหยื่อ อันดับ สี่ ประชาชนกัมพูชาที่ไม่เกี่ยวข้อง เหยื่อเงียบของการเมือง กลุ่มทุน และระบบอิทธิพลที่ตัวเองไม่ได้เลือก อันดับ ห้า เมียนมาและลาว ประเทศที่ถูกใช้เป็นฐานของอาชญากรรม เพราะรัฐอ่อนแอเกินกว่าจะควบคุม
ขอบคุณที่รับชมและให้กำลังใจครับ